เอาชน
โห ดื่มตั้งแต่วันเลยหรือเนี่ย
อ้าวพี่เป้ เขาว่าพี่อะคออ่อนจริงหรือเปล่าพี่
อ้าวไม่รู้อะไรซะแล้ว เอิญ เอาอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอาผมเห็นภาพหลอนเลยครับเนี่ย อีกทีสิ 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 ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จับแก้วก็เท่ากับเพิ่มความเสี่ยงแล้วนะครับ ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุข